มื้อนั้นจาก8เป็น9ตัวที่9กำลังจะใหญ่ มีตัวที่10มาอีกแล้วมันสิมีตัวที่11บ่เนี่ย
นี่อยู่
อยู่ในท้องนั่นบ่
อีเหลือง อีเหลืองกับอีด่างตัวที่11
ปาดเพิ่นนำก้นไปวะ กินหญ้าอีกแล้ว รอบค่ำ พุ่นน่ะ
ง่ายก็ท้องง่าย
อีหม่อนบ่ บ่พอ นี่ใส่ล่ะ อู้ตัวนั้นเพิ่นแล่นมาจิว่าท่านหมู่ ปีใหม่ เอาอิหยังคือแล่นลบไปลบมาน่ะ อุ่นตัวนั้นแล่นกลับไปแล้วไปทุกคนเฮาสิพาไปเบิง งัวน้อย ออกมื้อวาน กินอยู่นั่นล่ะ กินไปสิไปเบิงน้องน้อย พอจะไปอุ้มมันมา
หามึง
เจ้าคือไปอุ้มมันมา <laughs> อันนี้ออกใหม่มื้อวานนี่ได้อุ้มเอา น้องน้อยออกใหม่
บ่เป็นหยังดอก
มองลูกอยู่บ่เนี่ย นี่ตัวน้อยๆตัวผู้คือตัวแม่นั่นตัวผู้ สีเดียวกัน น้องน้อย น้อยก็มู แล่นไปกุติวกุติววังหันนั่นไปกินหญ้าลูกบ่ไปก็กลับมา ไปกินหญ้า มา เอาหยังใส่
เอายาไปก็เป็น
หม่อนลากออกลูก จักออกข้างบันได เนี่ยกลายเป็น10โตได้บาทนี่10โตกับตัวหน่อยเนี่ยเห็นวะ น่ะ
10 ตัว
10ตัว มือนั้นจาก8เป็น9ตัวที่9กำลังจะใหญ่ มีตัวที่10มาอีกแล้วมันสิมีตัวที่11บ่เนี่ย
นี่อยู่
อยู่ในท้องนั่นบ่
อีเหลือง อีเหลืองกับอีด่างตัวที่11
ไป พาลูกไปกินหญ้า ย่างแข็งบ่ล่ะนี่ ฮะ เอาหยุดทาลูก ลูกบ่ไปนำเอาพรกลับมาอีกล่ะ ไปพากันไปกินหญ้าซะก่อน หมู่กินอยู่พุ่น มาแล้วเพิ่นไปนำกุนแม่ไปกิน
มันบ่เป็นหยังเลยงู
ฮะ
บ่เป็นหยัง
ข่อยบ่กล้าเข้าไปใกล้เนาะข่อยย้านบ่ชอบข่อยตัวอีมีหมีนอยู่ไสล่ะ เจ้าของก็มาทุบหมากปลาบัดนี้ สิไปดังไฟให้งัว ขี่น้ำมันนี่บ่เป็นหยังได้ขี่งัวคักๆ ขี่งัวคักๆดังไฟก่อน เอาไฟมันก็ยังอยู่ตัวน่ะ ดังไฟให้งัว ซ้ำงัวกินหญ้าแล้วก็สิเข้ามานอนในนี้ หม่องนอน มืดมืด ควันขึ้นแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเขาคอกแล้ว คือหูว่าต้องมา
กินเบิดมันก็มา
กินหญ้าเบิดบ่
รถมันก็มา
แล้วตัวนั้นเขาก็ออกไปคือสิได้กินน้ำหมู ไปเขาคอก
กินบ่ทันก็บ่ได้กิน
กินบ่ทันหมู แม่กับลูกน่ะ
กินบ่ทันก็หมู่กินเบิด
น่ะแม่กับลูกน่ะบ่ทันหมูซ้ำไปวังหันน่ะ <laughs> ล่อล่อเขาคอกังฟูเป็นตะยานแห้งบ่กล้าใกล้ นำกลไปแล้วกังฟูใหญ่ อยากไปกินเฟืองต่อบ่ หาหญ้าเกี่ยวหญ้าให้กินแล้วก็บ่พอได้ก็ต้องเอาเฟืองให้กินอีกเด้เข้าไปแล้วพุ่น กังฟูนำทีม
หามึง กูก็ตำไม่ตายหรอก
พุ่นบ่สนใจพุ่นกังฟู พี่ พ่อใหญ่เอาหญ้าไปให้สินำไปได้ปะนี่ เอาเฟืองแม่ไปตัวน้อยกับแม่เนี่ย กินบ่ทันหมู่กับไป บ่นำเข้าไปได้ญาติ ย่านถือกลุ่ม ทาลูกแน่ ม่อนทาไอ้สิงสิงสิง ถือหายแล้ว เอานั่นหมุนออกมาแล้ว กังฟูเข้าไปเลย ม่อนพาลูกเข้าไป เข้าคอก
ออกมาเลยโอ้
ออกไปแล้ว
ออกหน่อยมันบ่เข้าบ่ฮะ
เลาะเสืออยู่
ฮะออกหน่อยมันบ่เข้ากัน มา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 
เข้าคอกเรียบร้อย มือนี้